สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนธันวาคม ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะ ได้อ่านทุกคอมเมนต์ชื่นใจเป็นกำลังใจมากๆขอบคุณจริงๆ ส่วนเรื่องการอ่านดวงเป็นการอ่านดวงในภาพรวมอ่านที่ดาวจรเท่านั้นนะ จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณว่าสอดรับกับดาวจรในปัจจุบันนี้หรือเปล่า ถ้าดาวพื้นดวงเดิมคุณดี ดาวจรมาดีคุณก็ดี พื้นดวงเดิมคุณไม่ดี ดาวจรมาดีคุณก็อาจจะดีน้อยหรือรู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ มาดูดวงของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้กันสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาจนถึง 14 มิถุนาแต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดแล้ววางลัคน์อยู่ที่พฤษภอันนี้จะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ ดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์ในวันที่ 3 ธันวาศุกร์จะจรเข้าภพสุภะนะ เป็นภพของความดีงามของความก้าวหน้าความเจริญ ตัวคุณจะมีความคิดริเริ่มได้ดีขึ้นหลังจากที่ไปกระเปาะกระแปะอยู่ในภพมรณะมานะ อาจจะซึมอาจจะรู้สึกไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ แต่พอตัวเองจรขึ้นภพสุภะก็จะดีขึ้นนะ ความคิดความริเริ่มมีมา คุณจะได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ตัวคุณจะมีความก้าวหน้าในชีวิต จะสร้างตัวสร้างตนให้ประสบความสำเร็จได้ คุณต้องผ่านด่านทดสอบอย่างน้อย2ด่าน 1. ศุกร์อีกเรือนหนึ่งเป็นเจ้าเรือนอริก็คือตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นคุณต้องเอาชนะตัวเองให้ได้ เอาชนะปัญหาและอุปสรรคที่จะมีเข้ามา กับ 2 ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณจรไปร่วมเสาคู่ศัตรู เป็นคู่ของความอึดอัดนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องทนความอึดอัดทนแรงกดดัน โดยเฉพาะปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ เดือนนี้ต้องบอกว่า ไม่มีอะไรง่ายสำหรับชาวพฤษภนะ แต่ว่าดีกว่าตอนที่คุณอยู่ในภพมรณะแหละ เพียงแต่ ตัวคุณเนี่ย ตอนนี้คุณไปจรเจอศัตรูแล้วศัตรูเขาแข็งแรงกว่าคุณ เสาเขาเป็นเกษตรอยู่ในบ้านเขา คุณไปอาศัยบ้านเขาอยู่ เจ้าของบ้านเขาไม่ค่อยเต็มใจต้อนรับคุณสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคุณจะสบายกายสบายใจ อาจจะยากนิดนึงแต่อย่างที่บอกนะดีกว่าตอนที่คุณจรอยู่ในภพมรณะ เพราะครั้งนี้เนี่ยตัวคุณมีจุดหมายละ คุณสู้เพื่อชนะนะ ไม่ได้ซึมเศร้าเหงาหงอยเหมือนก่อนแล้ว สู้เพื่อชนะ สู้เพื่อความก้าวหน้าของตัวคุณเอง มันมีแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์แล้ว ขึ้นอยู่กับคุณ ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรนะ สุภะหมายถึงการต่างประเทศด้วย เพราะฉะนั้นตัวคุณก็มีโอกาสที่จะเดินทางไกล หรือ หลายๆท่านอาจจะศึกษาต่อในขั้นที่สูงขึ้นไป วันที่ 4 ธันวา ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนปัตตนิจะยกออกจากภพอริในเรือนศุภเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทำให้จะไม่มีดาวไปกระตุ้นให้ภพอริทำงานเหมือนที่ผ่านมานะ อุปสรรคปัญหาที่คุณเจอมันจะเบาบางลง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนรักคู่ครอง หุ้นส่วนคู่สัญญานะ หยุดสุดแต่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไร ความรู้สึกสภาพจิตใจของคุณก็จะดีขึ้น เพียงแต่ไปทนอึดอัดรับแรงกดดันนะ ในเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่หรือเรื่องการงานบางส่วนนะ วันที่ 25 เกตจะจรขึ้นทับลัคชาวพฤษภ ข้อดีที่เกตทับลัคคือคุณจะมีเซนส์แม่น จะเกิดอะไรกับคุณไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี มันจะมีลางบอกเหตุลองสังเกตดู แล้วก็ฝันแม่นด้วย ถ้าฝันก็ถ้าชอบเสี่ยงโชคก็ลองเสี่ยงโชคดูก็ได้นะ แต่ในขณะเดียวกันเกตเขาเป็นดาวที่ยุ่งๆหน่อยนะ คุณจะหงุดหงิดง่าย คิดมากจิตตกนะ พอต้นเดือนดีขึ้นปลายเดือนจิตตกอีกแล้ว ก็อย่าไปเครียดอะไรมาก อะไรที่วางได้ก็วางนะ ปัญหามีไว้แก้ไม่ได้มีไว้ให้แบก เพราะว่าอย่างไรก็แล้วแต่ตัวคุณในเดือนนี้จรอยู่ในภพสุภะ มีความสำเร็จให้คุณสบายใจได้แน่นอน เพียงแต่อาจจะต้องเหนื่อยต้องสู้หน่อยเท่านั้นเองนะ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำทีละเรื่องแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น ในเรื่องของการงาน ตัวคุณจรอยู่ในภพสุภะเป็นภพแห่งความดีงามตรีโกณคือเป็น5อยู่กับราหูเจ้าเรือนการงาน แล้วราหูจรทับลัคทำให้ชาวพฤษภยังมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานได้ตลอดนะ แต่ข้อดีคือคุณมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ระวังเรื่องของอารมณ์นิดเดียวเพราะคุณจะหงุดหงิดง่ายใจร้อน แล้วก็อย่าทำอะไรที่มันผิดกฎระเบียบขององค์กรนะ พฤหัส เจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนมรณะที่จรอยู่ในภพการงานจะเป็นสิ่งพิสูจน์ความเป็นคุณแล้วว่าคุณจะสามารถก้าวผ่านเอาชนะปัญหาและอุปสรรคที่มีเข้ามาได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองเท่านั้นนะ เพราะพฤหัสเป็นทั้งเจ้าเรือนลาภะคือความสำเร็จ และเป็นทั้งเจ้าเรือนมรณะคือความผิดหวัง แล้วในภพมรณะมีพุธมากระตุ้นให้ภพมรณะทำงาน เพราะฉะนั้น พฤษภคุณต้องมีสติใจเย็นรอบคอบไม่ใช้อารมณ์นะ และพุธกับพฤหัสเขาเป็นคู่ดาวแห่งการวางแผน เพราะฉะนั้นจะทำอะไรคุณวางแผนให้ดีนะ คุณจะผ่านทุกอุปสรรคเอาชนะได้ทุกปัญหา แล้วก็จะพบความสำเร็จที่ดี มีความมั่นคงในระยะยาวนะ เพราะว่าตัวคุณเนี่ยอยู่ในภพสุภะมันมีแนวโน้มที่ตัวคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากกว่าไม่ดีนะ คุณที่ทำธุรกิจส่วนตัว มีเกณฑ์ที่จะขยายธุรกิจการงานออกไปนะ ยิ่งถ้าต้องติดต่ออยู่กับต่างชาติต่างภาษา อันนี้จะยิ่งส่งผลดี วันที่ 16 ธันวาดาวอาทิตย์เจ้าเรือนพันธุจรเข้าภพมรณะ อาทิตย์ในเรือนพฤหัสนี่เขาเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ เพราะฉะนั้นคุณจะมีโอกาสดีในเรื่องของงานเข้ามาแบบไม่คาดฝัน จะมีงานเข้ามามากขึ้นหรือเพื่อนอาจจะแนะนำช่องทางให้ คุณอาจจะต้องเดินทางบ่อย หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเรื่องที่อยู่นะ พันธุมรณะคือย้ายบ้านก็ได้ อาจจะย้ายตามงาน ต้องไปทำงานต่างถิ่นต่างที่ก็ย้ายบ้านตามงาน แล้วก็จะมีโชคเกี่ยวกับบ้านรถ จะซื้อจะขายได้หมดนะ คุณที่อาจจะมีบ้านมีรถอยู่แล้ว อาจจะซื้อรถมือสองเพื่อมาวิ่งงานแบบนี้ก็ได้ ในเรื่องของการเงิน วันที่ 4 ธันวาดาวพุธเจ้าเรือนการเงิน ไปจรอยู่ในภพมรณะดาวเป็นประ พอการเงินอยู่ในภพมรณะทำให้มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะหน่อย อาจจะต้องจ่ายเงินเพราะเรื่องของคนอื่นซะมากอะเพราะว่าดาวเป็นประนี่มันเป็นเรื่องของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของตัวเองสักเท่าไหร่ แต่คุณก็จะมีช่องทางหาเงินได้เยอะขึ้นด้วยนะ อาจจะมีโชคลาภที่ไม่ได้คาดฝัน โชคลาภก็จะมาจากเด็กๆบุตรหลานบริวาร หรือว่ามีโอกาสที่คุณจะได้เงินจากของเก่าได้มรดก คุณที่ทำธุรกิจการงานเป็นของตัวเองแล้วมีสินค้าที่มันค้างสต็อกอยู่อะเอามาเลหลังตอนนี้นะ มันมีโอกาสที่คุณจะขายได้ วันที่ 14 ธันวาดาวอาทิตย์เจ้าเรือนพันธุก็จรเข้าร่วมกับพุธเจ้าเรือนการเงินของคุณในภพมรณะ อันนี้อาจจะทำให้คุณมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับในเรื่องของบ้านเรื่องของรถหรือ คนในครอบครัวเจ็บไข้ไม่สบายนะ เดือนนี้ก็ถามว่าเงินหาได้ไหมก็หาได้แต่รายจ่ายก็ค่อนข้างเยอะนะ เพราะฉะนั้นบริหารจัดการเรื่องการเงินสักนิดนึง วันที่ 26 ธันวา ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินและพุธเจ้าเรือนปุตตะจรเข้าภพสุภะเอาละการเงินของคุณจะยิ่งดีมากขึ้น เพราะพุธกับศุกร์เขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันนะ มันหมายถึงโอกาส มันหมายถึงความมั่นคง มันหมายถึงความราบรื่น เพราะฉะนั้นตัวคุณเนี่ยจะมองหาช่องทางในการหาเงินได้ดีขึ้น มีรายได้เข้ามาได้มากขึ้น เรียกว่าเป็นช่วงเวลาทางการเงินที่ดีของชาวพฤษภเลยนะ แล้วพุธเจ้าเรือนการเงินของคุณยังเป็นดาวคู่สมพลกับดาวเสาร์ในภพสุภะเนี่ย ดาวเสาร์ก็เป็นเจ้าภพสุภะและเสาร์จรเป็นเกษตรอยู่ เพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินการทองของคุณ จะยิ่งดีมากขึ้น มีความมั่นคงขึ้นนะ คุณที่ขอกู้เงินอยู่นะ เพื่อที่จะซื้อหลักทรัพย์ซื้อบ้านซื้อรถก็มีโอกาสที่จะได้รับการอนุมัตินะ ในเรื่องของความรัก วันที่ 4 ธันวา ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณคือดาวอังคารจรเป็นเกษตร เกษตรเล็งลักนะ เขาบอกว่าดาวปัตตนิที่เป็นเกษตรเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เจอคู่แท้คู่บุพเพ เพียงแต่อังคารก็อาจจะเหนื่อยนิดนึง มีโอกาสที่จะเป็นคนในเครื่องแบบได้เหมือนกันนะ ดาวอังคารเล็งอยู่กับราหูคู่ธาตุลม เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาถ้าคุณเจอในช่วงนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะหาเงินเก่งนะหาโอกาสให้ตัวเองเก่ง แต่ว่าอารมณ์ร้อนหน่อยถือศักดิ์ศรีก็มีอาทิตย์มากุมอยู่นะถือศักดิ์ถือศรีอาจจะดูหยิ่งๆสักหน่อยแต่ว่าเป็นคนหนักเอาเบาสู้อดทนเก่งนะสามารถที่จะเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้ส่วนคุณที่แต่งงานแล้วก็ สมหวังนะแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะมีสมาชิกเพิ่มมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแต่ว่าใจเย็นๆกันสักนิดนึงนะเพราะว่าอังคารกับ อาทิตย์เขาเป็นดาวคู่ศัตรูกันเพราะฉะนั้นเนี่ยบางที เรื่องไม่เป็นเรื่องหรือว่าถ้าคุณใจร้อนอารมณ์เสียใส่กันแล้วหันหน้าเผชิญเข้าหากันมันก็มีโอกาสที่จะแตกหักได้อยู่เหมือนกันนะสำหรับดาวคู่อังคารกับอาทิตย์เพราะฉะนั้นถ้าต่างคนต่างอารมณ์เสียก็ต่างคนต่างแยกย้ายออกจากจุดเกิดเหตุก่อนนะเราอารมณ์ดีๆใจเย็นๆแล้วค่อยหันกลับมาคุยกันนี่คือภาพรวมของชาวพฤษภในเดือนธันวาคมขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการแชร์ขอบคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า